คือเข้าใจนะครับเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่องหลักการของกระบวนการการปรับครม.เราต้องย้อนกลับไปว่าณขณะนี้เนี่ยมีกระบวนการพยายามจะไป discredit ไป blame คุณปานปรีโดยการแบบไปอ้างถึงการโปรดเกล้าของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกันตามหลักการไม่เกี่ยวข้องอะไรกับคุณปานปรีคุณปานปรีก็มีสิทธิ์ลาออกได้ตามปกติ คืออย่างนี้ครับ นายกรัฐมนตรีเนี่ยซึ่งเป็นประมุขในฝั่งบริหารเนี่ย ก็จะมีหน้าที่ในการดูแล ว่าใครจะเหมาะสมกับตำแหน่งไหนแล้วก็จะมีการ ทูลเกล้าให้พระมหากษัตริย์นะครับให้องค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านเนี่ย มีการโปรดเกล้าลงมา เมื่อท่านโปรดเกล้าลงมาเสร็จปุ๊บก็คือดำเนินการมีการถวายสัตย์อะไรตามขั้นตอนไปแต่อย่าไปบิดเบือน เรื่องของหลักการว่าเออคุณปานปรีลาออกแล้วหลังจากที่ท่าน เอ่อโปรดเกล้าลงมาเป็นนู่นไม่เกี่ยว คือถ้าคุณปานปรีลาออกไปก็เป็นหน้าที่ของนายกรัฐมนตรี ก็ทูลขึ้นไปใหม่ คือต้องไปดูตามหลักการ คือไปดูรัฐธรรมนูญตามมาตราสามก็คืออำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย พระมหากษัตริย์ผู้เป็นประมุข ใช้อำนาจนั้นผ่านทางรัฐสภาคณะรัฐมนตรีและศาลตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี่คือหลักการอย่าไปบิดไปเบือนไปอะไรว่าคุณปานปรีเป็นมันไม่เป็นธรรมกับใครเลยแล้วมันมันบิดไปหมด อย่าไปดึงอะไรขึ้นมาเพื่อไปเบลมใครหรืออะไรไม่ใช่หลักการคือนายก ก็ไปดูแลแล้วก็มีหน้าที่ ทูล ท่านก็ ไม่ได้เป็นคนไปเลือกใดๆทั้งสิ้นเข้าใจยังไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว อืมท่านเป็นผู้ใช้อำนาจนั้นผ่าน เอ่อคณะรัฐมนตรีนะศาล เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปอย่างนี้ The King can do no wrong นะไปดูตามหลักการเป็นแบบนั้นอย่าไปดึงอะไรอย่างนี้มันไม่เป็นธรรมกับใครเลยมันดูแย่มาก คุณปานปรีก็ไม่เป็นธรรมนายกรัฐมนตรีก็ไม่เป็นธรรม แล้วมันก็ไม่ดีเลยเราพยายามไม่อยากจะพูดเรื่องนี้แต่เรารู้สึกว่ามันผิดหลักการแล้วบางทีคนไปอ่านแล้วตีความไม่ถูกมันจะแย่กันใหญ่